อุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสาย jumper ตัวผู้ผู้และตัวผู้เมีย สายเคเบิล ยู เอส บี ตัวอัลตราโซนิก บอร์ดเบสบอร์ด บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก จอแสดงผล ตัวพอร์ตปรับปรับค่า ตัวต้านทาน หลอด แอล อี ดี ตัว แอล แอล ดี อาร์ ไว้วัดแสงค่ะ และสวิตช์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง นะคะ จะมีตัวจอ มีตัวพอร์ต และมีหลอดไฟ สอง ดวง และจะมีเงื่อนไข สี่ เงื่อนไข ถ้าเราหมุนพอร์ต ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย หลอดไฟดวงที่ หนึ่ง ดับ หลอดไฟดวงที่ สอง ดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย หลอดไฟดวงที่ หนึ่ง ติด หลอดดวงที่ สอง ติด ถ้าหมุน ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน หลอดไฟดวงที่ หนึ่ง ดับ หลอดดวงที่ สอง ติด ถ้าหมุน หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ หลอดไฟดวงที่ หนึ่ง ติด หลอดดวงที่ สอง ดับ
หัวข้อที่สองนะคะ อุปกรณ์ของเราประกอบไปด้วย แอล ดี อาร์ สวิตช์หลอดไฟ แอล ซี ดี เพื่อบอกสถานะการติดของไฟที่หนึ่งกับหลอดไฟที่สองของค่า แอล ดี อาร์ ตรวจสอบค่า แอล ดี อาร์ ว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือไม่ การกดปุ่มเพื่อควบคุมหลอดไฟหลอดไฟที่หนึ่งและหลอดไฟที่สองบอกสถานะถ้าติดก็คือปิดคือ off และบอกค่า แอล ดี อาร์ กดปุ่มครั้งที่หนึ่ง แอล ดี อาร์ หลอดไฟดวงที่หนึ่งติด ดวงที่สองก็ดับ กดปุ่มครั้งที่สอง ไฟดวงที่หนึ่งดับ ดวงที่สองติด กดปุ่มครั้งที่สาม ติดทั้งคู่ ครั้งที่สี่ดับทั้งคู่
หัวข้อที่ สาม นะคะ ก็จะมีชุดอัลตราโซนิก มีปุ่ม มี แอล อี ดี สอง หลอด มี แอล ซี ดี แสดงค่า ซี เอ็ม นิ้ว มีเงื่อนไข น้อยกว่า แปด เซนติเมตร หนึ่ง กระพริบ มากกว่า แปด เซนติเมตร สอง กระพริบ ปุ่ม หนึ่ง แสดงเฉพาะเซนติเมตร ปุ่มที่ สอง แสดงเฉพาะนิ้ว ปุ่มที่ สาม ปุ่มที่ สาม แสดง สอง อัน